ขวัญ หากเธอไม่มีใคร เราลองมาคบกันดูดีไหม หญิงสาวนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะเผยยิ้มมายินดี ลองดูสิ อีกฝ่ายพยักหน้ารับทำให้คุณเผยยิ้มดีใจสุดๆคุณค่อยๆโอบอีกฝ่ายแล้วโน้มตัวจูบแผ่วเบา มาสคอตพี่ขวัญน่าจะเป็นหมูแล้วครับ เห็นหลายคลิปแล้วนะครับ ไม่รู้อ่ะ อันนี้ไม่ค่อยรู้นะครับ ก็โอเคต่อกันเลย จากนี้ไปเราจะเป็นแฟนกันนะ ขวัญชอบอาราตะมากนะ ในที่สุดคนได้เริ่มต้นคบกับขวัญยินดีด้วยนะอาราตะคุงเหมือนเดิมนะครับ โอเค โอเคครับ ก็จบแล้ว ก็เนี่ย ยินดีด้วย คุณพิชิตใจสาวได้สำเร็จ ขอให้มีความสุขมากๆในคู่ของคุณนะจ๊ะสำหรับไฟล์ภาพ CG Kn-crazy ก็โอเค โอเค ก็ยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กด subscribe กันเยอะๆล่ะ ก็ ติดตามกันคลิปต่อไปนะครับ ก็เป็นจีบพี่แป๊กกี้นะครับ โอเค ก็ยังไงก็ ไปติดตามพี่ๆทั้ง3คนก็คือพี่กิฟต์บุริ พี่เคนเคซี่ พี่ขวัญ แล้วก็ พี่แป๊กกี้เยอะๆนะครับ ก็ไงสำหรับวันนี้โคโรก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย